บับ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 ไม่ ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ID RoV มากมายให้จับจอง คงต้องลองเข้ามาดูกันสักหน่อย ลิงก์เพจผมทิ้งไว้ใต้คลิป สวัสดีวัยรุ่นคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Paine กันนั่นเองนะครับผมโอ้โห Paine นี่หายไปนานมากเลยนั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับผมไปเล่น rank มานะผมเจอเดี๋ยว
I will never return to Lokheim.
ผมไปเจอ Paine สายนี่มานี่เองนะฮะ สาย Sven Thunder มานั่นเองนะบอกเลยว่าโหดมาก ผมไปเห็นมานะยังโหด ผมจะลองเล่นดูนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงนะฮะสาย Paine สาย Sven Thunder นั่นเองนะครับผม อัพ2นำนะครับผม first blood ว่ะ ไปครับ
Believe I'm the teacher now.
โอเคค่อยๆฟาร์ม Sven Thunder มันจะตีเร็วใช่ไหมล่ะ
The flesh is
มันอาจจะแบบมันเล่นแล้วมันก็แบบว่าตีตีตีแล้วก็สับตีตีตีแล้วก็สับตี2-3 ทีแล้วก็สับอะไรอย่างเงี้ย เอาว่ะเอาอีเล่นแล้วว่ะตายไหม ตาย
Good listeners are much more rare than good performers.
ไปครับมังกรเล็ก เรียบร้อย เอ้ย skill 2เอ้ยไม่มี โอ้เกือบ โอ้ยเกือบไม่รอดตอนพุ่งไปผมไม่มี skill 2 อือหืออือหือซีซีมหาศาล ซีซีแบบตึกตักตึกตักตึกตักตึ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 ก โอ
I can't believe I'm the teacher now.
้ ข้อเสียของเพลงอย่างหนึ่งก็คือ มานามันไม่ค่อยพอนะฮะ เมื่อกี้ถ้ามี skill 2นะผมปรับ บอกเลยว่ายังโหด
Good listeners are much
ไปครับไปไปครับไป
good performers.
มังกรไหมมังกรไหมเพื่อน ไม่น่าจะได้นะมังกร
Free your soul.
ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะฮะ เราต้องรวยนะฮะ
I can't believe front row seat to this test.
เอา เฮ้ยโอ้โหเกือบเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย
The flesh is a burden.
ไม่ได้ฮะไม่ได้คือจริงๆมันต้องมีคนมาโลมาโซนข้างบนอะ
Objection overruled.
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีคนมาโซนข้างบนไว้ฮะโซนมังกรไว้ ก็เลยแห้งๆหน่อย ก็ค่อยฟาร์มไปก่อนนะฮะผมว่าน่าจะไหวอยู่ ซินเทียตัง1,400
I can't believe
เราจะไม่ใช้ ulti เข้าเราจะใช้ ulti ออก ไป เอ้ยอ๋อเมื่อกี้ผมโดนขี้ <laughs> โดนติดขี้ตอนตายโอ้โหโอ้ยแวนทำไมเดินแบบเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยวะ อ้าว เมื่อกี้4-5เฮ้ย ขอ shutdown หน่อยขอ shutdown หน่อย ยังไม่ได้ Zweihander เลยครับผม มา solo rank นะฮะมันก็ค่อนข้างที่จะตึงเล็กน้อยนะฮะ ไปครับ เอาอีกแล้วค่อนข้างที่จะรวยอยู่
I can't believe.
มาต้องรีบได้ Zweihander ฮะจะได้แบบปังๆนะฮะ ความช้าจริงๆ มาดูครับถ้าได้ Zweihander อุ้ยแต่ว่าฝั่งเขานัว5ตลอดเฮ้ย อุ้ยเกือบไม่ได้ฝั่งเขานัว5ตลอดเลยอะ อยู่กันทีเดียว5คนตลอดเลยอะ
Keep your mouth shut!
ไปครับไป เอาบนก่อนเอาบน ต้องฟาร์ม wave คิวอะ อะไรบ๊อบเลสเรายังอยู่ใช่ไหม รีบได้ Zweihander เร็ว 2,900 2,800 ฮุกได้ฮะ บับวิ โอ้โหเอ้ยหัวสั่น เดี๋ยวไม่ได้
Shut.
An enemy has been defeated.
ตีไม่ถึงด้วย
Enemy
โอ้โห
Never return to Loki.
Enemy double kill.
เอาจริงเอาจริงเอาจริงเอาจัง
An enemy has been defeated.
ยังไงข้างล่าง ต้องไปไหนปะเนี่ย
Double kill.
I have arrived!
An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้โดดฟิก
Enemy
โดดฟิกเฉย โอ้เอ้ยโอ้โหแม่งเห็นทุกอย่าง
Flesh is a burden.
มันเห็นทุกอย่างเลยอ่ะท่านผู้ชม ก็หงุดหงิด
Your tower has been destroyed.
Invigorating.
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้ว
Enemy has been defeated.
นั่นมังกรเล็กหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ที่รู้ออกมาแล้ว <laughs>
Ready.
เออ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
Keep your mouth shut.
เขานัว 5ตลอดเลยวะ โอเคตังค์เราเริ่มเยอะกว่านะฮะ
Objection overruled.
ค่อนข้างตึงนะเนี่ยค่อนข้างตึงนะเนี่ย การเขาไม่ค่อยกันน่ะ แล้วบอกว่าป่าไม่มา มันไม่ใช่เพื่อนมันไม่ใช่ ไฟกันตลอด อยากจะเข้าไปนะแต่ว่า ไม่ได้แน่สเปนทันเดอร์มาแล้วอย่างเร็วต่อไปแช่แข็งแม่งไปเลยเห็นเขาออกอย่างนี้นะ เอาไว้ใส่นัว ไปฮะ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหโดนตันก่อนไม่งั้นได้คิว
An enemy has been defeated.
The flesh is a burden.
เอ้ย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 
I will never return to
เฮ้ย
Ally has been defeated.
บับบับ เรียบร้อยตาย
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวเรารอฮายาเตะแดด บับบับไม่ต้องฮายาเตะแดดไม่ต้องฮายาเตะแดดไม่ต้องเขาเรียกว่าดัก ดักครับดักดักครับดักเขาเรียกว่าดัก มันเริ่มมาแล้วครับเพนผมเป็นไง เพนผมเริ่มออนไลน์แล้ว เพนผมเริ่มออนไลน์แล้วครับผม ตีตีตีฟาดตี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 แล้วก็ตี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  ตีตีโอ้มันตันเยอะกัน ไปครับ เนี่ยมันจะตีตี ผมเห็นสายเซเว่นฮันเดอร์มาอย่างโหดเลยนะ
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวเพื่อน
Enemy onslaught.
ได้ไหมเฮ้ยโอ้โหโอ้ ยังไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมไม่ตีให้ผมเฮ้ยได้วะ
Been defeated.
Ready.
An ally has been defeated.
Please, keep your mouth shut.
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ตีสองทีตายสองทีตายนี่แหละสายตีรัวๆ ใครบอกว่าเพนไม่โหดคือเพนบางคนอาจจะคิดว่าต้นเกมแล้วเราไปห้าวมากอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะฮะเราห้าวมากไม่ได้เราตาย มันต้องอย่างนี้แหละค่อยๆเล่น เพนค่อยๆเล่นเหมือน assassin ทั่วไปแหละฮะอุ้ยโอ้โห
Been defeated.
เฮ้ยจ้า โอเค เรามีแข็ง ไปแล้วเป็นไงล่ะพลังเพลนนะครับพลังเพลน
Has destroyed a tower.
แสงอุสาแสงอุสาไม่ใช่คนละเพลน โอ้โห โอ้โห เออเจ็บอยู่เนี่ย ไปไม่ได้ปะ โบ <laughs> คิดเหมือนกันเลยใจตรงกันวะเนี่ยระวังอันติไอลูเมียนะ เฮ้ยเพื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเกือบ เรามีแข็งแล้วต่อไปเราจะออก มงกุฎนะฮะ เห็นไหมผมบอกแล้วสาย Twin Thunder คือโหดมากนะฮะไม่เจอใน rank มาเขาเล่นกันโอ้โห ผมนี่แบบว่าสู้ไม่ได้เลยนะฮะมันวิ่งเร็วด้วยไงไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงโหดนะ
Free your soul.
ผมมาเล่นเอ้ยผมก็เพิ่งเล่นตาแรกนะเพน Twin Thunder เออโหดจริงว่ะ มันตีเร็วมั้งเหมือนมัน burst เร็วขึ้นมาอีกหนึ่งจังหวะมั้งแบบเวลามันตีเร็วมันก็ตีปักปักแล้วก็ได้ตีอีกอ่ะ มันตีไม่ช้าเออมันก็เลยแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราหาทางก่อนหาทางนัวก่อนหาทางนัวหาทางนัว
The flesh is a burden.
บับ เอ้ยเอ้ย โอ้โหเกือบ นี่นะพลังแช่แข็งเรามาอยู่ดูเลือดดูเลือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย โบเข้าไป
An enemy has been defeated.
The flesh is a burden.
โอ้โหเกือบ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ โอ้โหได้ไหมเนี่ยป้อมบนไปเพิ่มไป ไอ้สายนี้มันดีตรงที่ว่ามันตีเร็วด้วยนะ
Team has destroyed a tower.
ไปครับไป นี่เราจะเอาไอ้นี่ดีปะ ไม่น่าได้นะ ว่าจะเอาบาเล็กไม่น่าได้ ตีตีตีเฮ้ย โอเค ต่อไปเราต้องได้นี่ก่อน เจาะเวทเขาเริ่มออกกันเวทกันแล้ว เจาะเวทเปอร์เซ็นต์ นี่ เฮ้ยบัฟฟ้า โหตีสองทีตายเลยนะฮะ ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่นโอ้โอ้ เราเจอซีซีเยอะเรายังไม่เอารองเท้ากันซีซีนะเพราะว่าตัวเรามันกันซีซีได้อ้าว ตื่นตื่นตื่น บับบับ ไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไรฮะ
An ally has been defeated.
เอา มีคนเตะข้างบน
I can't believe I'm the teacher now.
มีคน ตายเพิ่มสับสองที เขาเริ่มออกทอยแล้วฮะ อุ้ย
Dominating.
ตีตีตี
An ally has been defeated.
โอ้โหไปเลยครับไปเลย ดีนะแข็งเรามีแข็งเรามีเราจะไปกันซ้ายเราจะไปกันซ้ายเพื่อนดันกลางไปเราจะไปกันซ้ายให้เฮ้ยอีน่ามันกลับวะ ไม่เป็นไรเราก็ต้องกลับด้วยเพราะว่าเลือดเราน้อย
Destroyed a tower.
อุ้ยอุ้ยแวนโอ้สวย แวนยังไม่ตายแวนยังไม่ตาย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวแก๊กแก๊ก
The audience
An ally has been defeated.
เรียบร้อยแล้วฮะ เราไปดันเวฟต่อไปเรื่อยๆ เราต้องขายรองเท้าออกเกิดนะ
An ally has been defeated.
รองเท้าออกเกิด
Objection!
บอกเลยเพนผมออนไลน์แล้วครับ
Applause, please!
ลองเอาไปเล่นกันได้นะสายสวินฮันเดอร์มันตีเร็วนะมันทำอะไรเร็วนะ เนี่ยมันแบบมันหัวมันฟับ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  เดี๋ยวมันออกทอยออกอะไรกัน <laughs> กันอย่างเยอะนะฮะ
Keep your mouth shut!
เราเข้าไป burst เท่าที่ burst ได้แล้วก็แข็งแล้วก็ออกมานะฮะ ผมแนะนำนะต้องมีแค่แข็งอะใช้แข็งอย่างโหด รอ เรายังไม่ค่อยตายเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ ไฟยังไงให้ชนะ
I can't believe I'm the teacher now.
เฮ้ยเฮ้ยมาละหนึ่ง บับวิโอ้ฟาดทีเดียวครึ่งหลอด
An ally has been defeated.
บับ เอ้ยโอ้โห นี่ไง มันรอดด้วย เอ้ามันกลับทันเหรอเนี่ย
Legendary! Double kill!
โอ้โหรอดด้วย
An enemy has been defeated.
รอดด้วยฮะ เป็นไงเมื่อกี้ผมกดเบิ้ลเร็วไปนะยีน่าเลยไม่ตายเลยมาเอาอันนี้แทน เห็นไหมพอเป็นซาวินฮันเดอร์เสร็จเฮ้ยเดี๋ยวผมกลับได้ไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
ผมจะตายไหมเนี่ย ผมจะตายไหมเนี่ยอย่ากดอันตินะ โอ้ยเกือบ
Your tower has been destroyed.
เกือบฮะเกือบ
Music is invigorating.
มาดิมาดิ เอาไม่ได้ฮะ
Good listeners are much. Applause, please!
ไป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 มาด้ามาด้ามาด้าเฮ้ยแต่เราเอาไม่ได้นะเพื่อน ต้องยีน่าต้องมาเอาอีต้องมา เฮ้ยถอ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 ย ถอยถอยก่อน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 สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ถ้าไฟมาไฟไม่ชนะนี่แห้งเลยนะฮะ ตีไม่ได้ตีไม่ได้เดี๋ยวเราโดนสวน
I can't believe I'm the teacher now.
นี่ไงแรงไหม แรงไหมแรงไหม ไม่ว่าจะทอยเยอะขนาดไหนก็ตายนะฮะ สายสเวนฮันเดอร์สายสเวนฮันเดอร์อย่างแรงอ่ะผมบอกเลย บ๊อบเอ้ย
Please, keep your mouth shut!
โอ้โหสูตรนี้ตลอดผมใช้สูตรนี้ตลอด บับบับเอ้ย
Defeated. Ally has been defeated.
ตีเร็วตีเร็ว
Your team destroyed a tower.
เอ้ย ตีเร็ว ตีเร็ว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 เป็นไงล่ะเพนผม <laughs> เป็นไงล่ะครับไม่ตายตัวเดียวด้วย ลองไปเล่นกันได้นะสายเซเว่นฮันเดอร์มันตีเร็วมันทำให้เราแบบนัวนัวอยู่ตรงกลางได้นานๆนะฮะ นี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ
I just had another amazing idea!
damage 24ต้นเกมเราไม่ค่อยได้สู้เท่าไหร่เรามาสู้ late game นะฮะนี่9 1 10นั่นเองนะฮะ ลองไปเล่นกันได้นะครับสายนี้นะฮะโหดมากนะฮะโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทีนี้ก็ bye bye